พุทธอิสระนิดหนึ่งครับบทบาทของพุทธอิสระนี้ก็จะเรียกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์มากในวงการ
ครับ
ไม่เฉพาะวงการสงฆ์แล้วนะฮะวงการเมืองวงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยก็รู้สึกว่าจะหลายวงการทีเดียวที่มองบทบาทของพุทธอิสระแล้วก็กรณีเรื่องของการปิดหรือขัดขวางหน่วยเลือกตั้งแล้วก็ทางกกต.เองก็มีการดำเนินการให้มีการเสีย ค่าเสียหายกปปส.และก็คนที่เกี่ยวข้องซึ่ง
ครับ
รวมถึงพุทธอิสระด้วยเนี่ยแล้วก็ล่าสุดทางพุทธอิสระก็ออกมาพูดบอกว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนมือปืนป๊อปคอร์นที่ มีการทำร้ายประชาชน อะไรต่างๆเนี่ย คณะสงฆ์เองมหาเถรสมาคมเองดูเหมือนว่าทำไมยังคงเฉยอยู่กับการแสดงออกหรือว่าพฤติการของพุทธอิสระครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ในคณะสงฆ์เองเขาไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยเหรอฮะ
ครับ คืออย่างนี้โดยหลักการแล้วมันจะต้องมีคนไปร้องถึงการกระทำผิดของพุทธอิสระตอนนี้ตัวท่านเองก็ไปร้องแล้ว
อืม ครับ ครับ
ไปร้องให้มส.เนี่ย พิจารณาปรับอาบัติ นะครับส่วนจะเป็นปาราชิกหรือเป็นสังฆาทิเศษหรือเป็นอาบัติอะไรเนี่ย เมื่อท่านไปร้องแล้วเนี่ยทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะที่เป็นเลขานุการของมส.เนี่ยก็จะต้องชงเรื่องนี้เข้ามส.
อืม
แล้วในการที่จะพิจารณาถ้าเป็นไปตามหลักกฎหมายเนี่ยมส.จะไม่ใช้อำนาจโดยพลการในการที่จะไปจับใครสึก ยกตัวอย่างเช่นกรณีของโพธิลักษณ์ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรียกว่าศาลสงฆ์
อืม ครับ
มาสอบสวนสืบสวน ขบวนการมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะคุณจอม
อืมครับ
ไม่เหมือนกับที่พระที่อะไรนะที่ตำรวจไปไล่จับท่านจับที่ตลาดบ้างแล้วแล้วก็สึกเลยอันนั้นผิดขั้นตอนหมด
ครับ
แต่พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายเนี่ยท่านก็ไม่ได้โวยวายอะไร
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่าเมื่อพระปฏิบัติผิดจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนโดยพระสงฆ์เป็นคนไต่สวนแล้วก็จะมีขบวนการในการลง นิคหกรรมบ้างปรับภาชนียกรรมบ้างหรืออะไรก็ว่าไปเหมือนกับ ของสันติอโศกโพธิรักษ์ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในกรณีของพุทธอิสระเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามหาเถรสมาคมเองท่านนิ่งนอนใจ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าได้มีการไปร้องเมื่อร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นคือ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเองเนี่ยรับเรื่องแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาและสิ่งที่สำคัญก็คือว่า พุทธอิสระเนี่ยท่านมีทั้งอำนาจรัฐ back up มีทั้งมวลชน back up ปัญหามันอยู่ตรงนี้ทีนี้เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้มันจึงเหมือนกับว่าพุทธอิสระเองเนี่ยท่านเป็นผู้มีบารมีมีอิทธิพล เหนือคณะสงฆ์ด้วยซ้ำไป ผมจะบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็แก้ไขพรบมาตรา7เลยได้ไหม จะต้องให้พุทธอิสระเห็นชอบด้วย ถ้าพุทธอิสระไม่เห็นชอบไม่สามารถเสนอชื่อบุคคลใดให้เป็น สมเด็จพระสังฆราชได้ หรือในเรื่องอื่นๆได้ต่อไปนี้ก็หมายความว่า มหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรปกครองสูงสุดทางคณะสงฆ์โดยกฎหมายเนี่ย ยังมีสถานะต่ำต้อยกว่าพุทธอิสระรูปเดียวณเวลานี้นะ
ครับ
ถ้าหากว่ารัฐบาลยังปฏิบัติอยู่อย่างนี้
อืม
นั่นก็หมายความว่าพุทธอิสระเองเนี่ยเป็นสังฆาธิปัตย์
อืมครับ
คือเป็นสังฆาธิปัตย์ที่มีอำนาจเหนือกว่าคณะสงฆ์
อาจารย์ฮะแต่ว่ามันควรจะเริ่มที่คณะสงฆ์ก่อนในการที่จะจัดการไม่ใช่ฮะอยู่ๆจะให้นายกจัดการได้อย่างไรฮะต้องให้คณะสงฆ์มี
ครับ คือไม่ใช่ให้นายกจัดการจริงๆแล้วเนี่ยไม่ให้นายกจัดการมันมีสองยกสองอย่างนะของท่านธรรมชโยเนี่ย
ครับ
หนึ่งถ้า คดีใดมันเป็นคดีที่เกี่ยวกับคดีอาญาบ้านเมืองกำลังพิจารณาอยู่ก็คณะสงฆ์ก็จะให้บ้านเมืองพิจารณาจนเสร็จสิ้นขบวนความเสียก่อนคณะสงฆ์ถึงจะพิจารณา กรณีของพุทธอิสระเนี่ยมันมีคดีอยู่อย่างน้อย9คดี
อืม
มีคดีการเป็นกบฏมีคดีของการขวางการเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันอยู่ในขั้นตอนของศาลของบ้านเมืองเป็นผิดกฎหมายอาญาของบ้านเมืองเพราะฉะนั้นสองกรณีเนี่ยจะต้องให้เรื่องของบ้านเมืองมันจบซะก่อนคณะสงฆ์ก็จะนำเอาตรงนั้นมาพิจารณาดำเนินการ
อืม ครับ อืม อาจารย์ ครับอย่าง
จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการพิจารณาที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนี้
อืม
ยกเว้นแต่ว่ามันเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมที่
อ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาลสงฆ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาญา
อือฮึ
แล้วมีการร้องต่อมส.โดยตรงมส.ก็จะตั้ง
อ๋อครับ
คณะกรรมการเนี่ยขึ้นมาเพื่อพิจารณาจะเป็นอย่างนี้
คือถ้าพระสงฆ์ที่มีการกล่าวหาว่าทำผิดอาญาเป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองต้องให้ฝ่ายบ้านเมืองจัดการให้สำเร็จลุล่วงก่อน ถึงจะมาสู่การตัดสินของมหาเถรสมาคม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อครับครับแต่ทีนี้มองอย่างไรที่อยู่ๆพุทธอิสระก็เดินไปให้ทางพุทธสำนักพระพุทธให้ บอกว่าถ้าผิดก็ตรวจสอบเลยทำไมแทนที่จะมีคนไปร้องแต่ว่าตัวเองก็เดินเข้าไปให้สำนักพุทธศาสนาเป็นคน
มันเป็นสิ่งที่ท่านมั่นใจว่าท่านเองเนี่ยมีคน back up
อ๋อครับ
นะแล้วเราเองก็คิดว่าท่านมีคน back up ท่านจึงมีความมั่นใจไงมั่นใจว่าถึงยังไงกูก็ไม่ผิด
เป็นการท้าทายอำนาจของเป็นการแสดง
เป็นการท้าทายอำนาจของมส.
ท้าทายอำนาจของมหาเถรสมาคม
ของมหาเถรสมาคมโดยพุทธศาสนาเชื่อม
ครับ อืม
ก็คือ back up ที่ดี
อืม
แล้วก็มีอาจจะมีอำนาจ รัฐหรืออำนาจอะไรก็แล้วแต่ถ้าผมให้สัมภาษณ์คุณจอมไปอย่างนี้
อืม
ก็จะมีทางบ้านเมืองเนี่ย ตั้ง อะไรนะก็จะมาจับตาเป็นพิเศษเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ทางสันติบาลเนี่ย
ครับ
มาที่ศูนย์พิทักษ์ก็มาถามว่าเอ๊ะ ดร.เมธาพันธ์เนี่ยเป็นใครทำไมไปสัมภาษณ์คุณจอมลักษณะอย่างนี้เหมือนกับเป็นการโจมตีทางรัฐบาลต้องจับตาเป็นกรณีพิเศษจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คือพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจผ่านคุณจอมนี่แหละ
อือฮึ
โดยที่ไม่ได้กลัวอะไรหรอกว่า
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีอำนาจใดสนับสนุนพุทธอิสระอยู่แล้วพุทธอิสระจะเชื่อมั่นและก็กล้าท้าทายอำนาจของทางสงฆ์ก็ดีอำนาจของบ้านเมืองขนาดนี้ได้อย่างไร
อืม
อันนี้คือเป็นจุดที่สำคัญ
อือฮึ
เพราะเราจะเห็นเลยว่าพุทธอิสระเนี่ยไม่ใช่ท้าทายเฉพาะอำนาจ พระเท่านั้นอำนาจสงฆ์เท่านั้นแต่ท้าทายอำนาจของทางรัฐบาลด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเขา
ครับ
ทุกคนจึง สงสัยว่า ทำไมพุทธอิสระเนี่ยจึงมี อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นเหนือกว่าพระรูปอื่น
อืม
ทำอะไรก็ไม่ผิดเลย
อือฮึ
สามารถที่จะทำอะไรก็ได้แต่ตรงนี้แหละมันเป็นตัวที่ทำให้สังคมไทย
อืม อืม
ทั้งฝ่ายทางบ้านเมืองด้วยของทางสงฆ์ด้วยเนี่ยยิ่งเกิดปัญหาในภาพลักษณ์ในสายตาของ
อืม
นานาอารยประเทศหนักเข้าไปอีก
ครับครับ ครับ
ครับ
ก็ยังชัดเจนอยู่แล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยคณะคสชเกือบจะเรียกว่าทุกคนด้วยซ้ำไปที่มีอำนาจอยู่ในคณะรัฐบาลคสชตอนนี้เนี่ยก็รู้แล้วแต่ไป
ครับ
เป็นสาวกจะเรียกว่าเป็นสาวกก็ได้หรือเป็นลูกศิษย์ก็ได้ไปถูกเจิมหน้าผากจากพุทธอิสระหมดแล้วเพราะงั้นก็คือนี่คืออิทธิพลที่เห็นชัดเจนนะ
ตัวยืนยันได้แต่ว่า
อ่า
สถานการณ์เปลี่ยนไปเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยฟังนายกรัฐมนตรี ฟังท่านพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลทางความมั่นคงเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ว
อาจารย์อย่างเรื่องของอาจารย์เวลาอาจารย์ให้สัมภาษณ์ผมเนี่ย กับอาจารย์ให้สัมภาษณ์สื่อในเมืองไทยมันก็คือข้อมูลชุดเดียวกันถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้มากไปกว่าหรือไม่ได้น้อยไปกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดกับผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าแต่ว่า
แต่ว่าผมก็ประหลาดใจว่าทำไมทางรัฐบาลเนี่ยถึง ได้มองว่าการให้สัมภาษณ์คุณจอมเนี่ย
อือฮึ
มันจะต้องเป็นการจะต้องจับตาเป็นพิเศษอันนี้ผมประหลาดใจ
ครับ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ซึ่ง ทางรัฐบาลส่งมาแล้วก็มาบอกว่า ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับได้เตือนหน่อย
อืม
ผมก็ประหลาดใจว่าเอ๊ะการสัมภาษณ์คุณจอมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ครั้งใดอย่างไรเนี่ยมันก็ไม่มีคำถามใดที่มันเป็นการโจมตีรัฐบาล
ครับ
แล้วมันกระทบต่อความมั่นคงแต่เป็นการ
ก็เป็นคำถามจริงๆ
เสนอความจริงให้ปรากฏ
อาจารย์เป็นคำถามที่นักข่าวเมืองไทยก็ถามอาจารย์เหมือนที่ผมถามนี่แหละไม่ได้ต่างไปเลยฮะอาจารย์เป็นคำถามเดียวกันเป็นคำถามชุดเดียวกันหมดเลยและคำตอบก็เชื่อว่าเป็นคำตอบชุดเดียวกันแต่ว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ตรงที่ว่าผมเป็นคนที่ปฏิเสธสื่อที่ปฏิเสธอำนาจเผด็จการทหารในเมืองไทยและผมก็หนีมาอยู่ต่างประเทศมั้งฮะนี่คือเป็นประเด็นที่ทำให้
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นสื่อที่ทำผิดกฎหมายของคสช
ที่ถูกมอง
ว่าในเมื่อผมไม่ยอมรับอำนาจเผด็จการทหารการรัฐประหารเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ทำหน้าที่สื่อต่อเท่านั้นเองอาจารย์เพราะงั้น
อืม ครับ ผมก็เห็นว่าคุณจอมทำหน้าที่ได้เป็นกลางนะ
อืม
คือก็ไม่ได้ชี้นำ
ครับ
สังคมแล้วก็ไม่ได้เป็นการตีรัฐบาลแล้วก็เป็นสื่อที่
คือ ฮะ
แม้จะมีทัศนคติที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ดูแล้วว่าคุณจอมเนี่ยได้ทำหน้าที่
อืม ครับ
สื่อได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยผมว่ามีจรรยาบรรณที่ดีมากครับผม
ครับครับ คือผมไม่ได้เป็นกลางนะอาจารย์อันนี้ต้องออกตัวว่าผมไม่ได้เป็นกลางเพราะว่าผมเลือกข้างฝั่งประชาธิปไตยผมเลือกข้าง
อืม
เรื่องสิทธิเสรีภาพและเรื่องของอำนาจของประชาชนเป็นตัวตั้งนี่คือผมเลือกข้างนะอาจารย์แต่ว่าผมไม่เลือกข้างฝั่งของเผด็จการนะฮะแต่ว่ากระแสหรือข้อมูลที่เกิดขึ้นหรือว่าเสียงของประชาชนที่เราจะสะท้อนไปเนี่ยผมก็ฟังทุกกลุ่มแล้วก็ถ่ายทอดจากทุกกลุ่มสัมภาษณ์เกือบจะทุกกลุ่มเหมือนกันนะฮะถ้ากลุ่มไหนให้สัมภาษณ์กลุ่มไหนที่จะมาคุยกับผมผมก็ยินดีที่จะคุยแล้วก็ทำโดยที่ไม่ได้รังเกียจกลุ่มไหนเลยแต่ว่ามันมีประเด็นนิดเดียวว่าตัวผมในจุดยืนก็คือผมไม่เอาด้วยกับเรื่องของการทำรัฐประหารและผมไม่ยอมรับการทำรัฐประหารเท่านั้นเองผมยืนอยู่เคียงข้างของ
ครับ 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 ครับ
การส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยมีสิทธิเสรีภาพในการพูดในการแสดงออกในการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ก็รู้สึกเสียใจด้วยเหมือนกันนะฮะอาจารย์ที่ถูก
แต่ก็ยินดีนะคุณจอมนะครับทุกความยินดีเพราะว่า
<laughs> ฮะอาจารย์
ก็เป็นรายการที่ผมคิดว่ามันเป็นรายการที่เราสามารถพูดความจริง
อือฮึครับ
โดยที่เราไม่ได้เติมต่อเติมเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับเพราะว่าในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยสื่อเมืองไทยถึงแม้ว่าจะมีการกล้าถามหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเมื่อถามแล้วหรือข้อมูลหลายๆเรื่องเนี่ยเขาก็อันตรายที่จะพูดที่จะแสดงออกไปนะฮะมันเป็น
ครับ
ข้อมูลอีกด้านหนึ่งมันเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์อีกมุมหนึ่งที่รัฐบาลควรจะฟังแต่ว่าเมื่อสื่อนำเสนอไปแล้วได้พูดไปแล้วได้วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วเนี่ยสื่อในเมืองไทยก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ในการทำงานที่มีความปลอดภัยได้เพราะงั้น มันก็ทำให้ผมต้องทำหน้าที่นั้นไปด้วยในเวลาเดียวกันก็คือว่า
อืม ครับ
อันไหนที่ สื่อเมืองไทยออกไปแล้วแล้วก็อาจจะกระทบอาจจะถูกปรับทัศนคติเนี่ยผมก็ยินดีที่จะทำประเด็นเหล่านั้นนั่นคือในส่วนที่ผมทำนะอาจารย์เพราะงั้น
ครับ ครับ
ก็เลยอาจจะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษซึ่งผมเข้าใจนะฮะว่าแขกในรายการผมหลายคนเนี่ยก็จะถูกเพ่งเล็งทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์กับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็
ครับ ครับ
คือผมก็อยากที่จะบอกว่า ผมอยู่ในส่วนของการที่จะทำให้คนไทยมีเสียงมีสิทธิ์ในการที่จะแสดงออกนะฮะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ใช่จะเป็นเรื่องของการที่จะไป บ่อนทำลายหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายขึ้นในเชิงของการทำให้วิกฤตความมั่นคงอะไรต่างๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิของพลเมืองในการที่จะแสดงออกในการที่จะพูดในขณะที่พูดเมืองไทยไม่ได้หรือสื่อเมืองไทยไม่สามารถที่จะนำเสนอได้ผมก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำหน้าที่นั้นอันนี้คือ อยากจะเคลียร์ด้วยอาจารย์ฮะแล้วก็ผมอยากให้อาจารย์
ครับ
ได้สบายใจหรือให้เข้าใจผมด้วยว่าผมอยู่ในจุดไหนอย่างไรนะแต่ผมก็เสียใจที่อาจารย์ถูกคุกคามหรืออาจจะถูกเพ่งเล็งเพราะว่าให้สัมภาษณ์ผมอันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยแต่ว่าก็ขอบคุณที่อาจารย์ยังเชื่อมั่นนะฮะแล้วก็ให้เกียรติกับการสัมภาษณ์ของผมนะฮะอาจารย์เพราะฉะนั้น
ครับ ครับเข้าใจครับ ครับ ครับ ด้วยความยินดี
อาจารย์ท่านสุดท้ายก็คือเรื่องของ
ครับ
การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยคิดว่าท่าทีของนายกจะยังไงต่อฮะจะยอมที่จะปฏิบัติตามการวินิจฉัยของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือมองท่าทีของนายกอย่างไรฮะ
ผมว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ยังคงยึดมั่นในตัวบทกฎหมายอย่างที่ท่านพูดกับพี่น้องประชาชนทั้งให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทุกวัน รวมทั้งพูดในรายการคืนความสุขให้ประชาชนในวันศุกร์เนี่ยบอกว่าให้เรายึดตามกฎหมายเนี่ย ผมคิดว่าท่านเองก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย คือกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนอย่างนี้ ฉะนั้นท่านเองเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตาม มันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ถ้าหากว่าท่านหลีกเลี่ยงหรือกระทำการ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยการ วินิจฉัยของ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมันผิดทำนองคองธรรมผิดทั้งหลักนิติธรรม หลักนิติรัฐทั้งหมดเนี่ยผมก็คิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านคงจะไม่ ได้นำเอาเรื่องนี้ ไปสู่การปฏิบัตินะแต่ว่าก็คงจะฟังเหมือนกับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีดร.วิษณุเครืองามท่านได้ให้สัมภาษณ์ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับนายกเองหรือคุณประวิตรเองก็บอกว่าถ้าหากยังคงมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มีข้อถกเถียงกันอยู่ก็จะต้องให้เคลียร์ในแต่ละเรื่องในแต่ละประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของสมเด็จช่วงเนี่ยเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่า
ครับ
อาจจะเป็นช่วงอาจจะเป็นเรื่องของการที่ทำให้การที่จะนำเสนอขึ้นทูลเกล้าก็ช้าไปเรื่อยๆอีกเพราะว่าเดี๋ยวมีประเด็นนั้นเดี๋ยวมีประเด็นนี้อะไรต่างๆมันก็เรื่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะงั้นระยะเวลาของการที่จะแต่งตั้งหรือการที่จะโปรดเกล้าแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชก็คงอาจจะ เนิ่นนานไปแน่ๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ต้องเตรียมใจไว้ไหมฮะสำหรับ การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่20ที่อาจจะ นานไปอาจจะ 5-6 เดือนหรืออาจจะเป็นปี
คือถ้าฟังจากที่ ท่านสุวพันธ์นะท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์ได้คุยกับนักวิชาการ ด้านพระพุทธศาสนาที่จบปริญญาธรรม9ประโยคที่ได้เข้าไปพบท่านที่พุทธมณฑล ตอนที่เป็นข่าวอ่ะซึ่งผมเองก็ไม่ได้อยู่ในนั้นหรอกแต่ว่า มีผู้ที่นำออกมาพูดมาคุยเนี่ย ท่านก็เหมือนกับว่า ถ้าสามารถที่จะดำเนินการอะไรกับทางด้านพุทธอิสระได้ ซึ่งทางรัฐบาลก็เชื่อว่าพุทธอิสระเนี่ยมีมวลชนอยู่ประมาณล้านกว่าที่สนับสนุนท่านอยู่
อืม
ถ้าหากว่ามส.เนี่ยซึ่งเป็นองค์กรปกครองสูงสุดทางคณะสงฆ์ไม่สามารถดำเนินการตรงนี้กับพุทธอิสระได้เนี่ย มันก็จะทำให้รัฐบาลที่จะนำเสนอชื่อของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เนี่ยมันลำบาก เพราะทางรัฐบาลเองก็กลัวว่าพุทธอิสระจะระดมคนนี้ออกมาต่อต้านในเรื่องนี้ อันนี้ที่ฟังจากผู้ที่เข้าไปคุยกับท่านวันนั้นนะซึ่งแม้ว่าท่านจะไม่ต้องการจะเปิดเผยก็ตาม
ครับ
แล้วผมก็นำมาเปิดเผยเนี่ยแต่ ผมจึงบอกว่าถ้าองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์อย่างที่คุณจอมถามผมนั่นแหละว่าถ้ามส.เองวันเนี้ย ท่านเองไม่ได้ลุกขึ้นมาดำเนินตามที่พุทธอิสระได้ยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบให้ดำเนินการทางวินัยกับ พุทธอิสระเองเนี่ยมันก็จะทำให้ขบวนการเนี่ยมันยืดยาว
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้จะยาวขนาดไหน
อืม
เพราะว่าถ้ารัฐบาลกลัวว่าถ้าแต่งตั้งหรือเสนอชื่อ นะครับปฏิบัติตามกฎหมายมาตรา 7โดยการเสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เนี่ยและกลัวว่าพุทธอิสระและบรรดาสาวกล้านกว่าคนเนี่ยจะออกมาต่อต้านรัฐบาลเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็อาจจะทำการดีเลย์อย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยเก็บเรื่องดองไว้ที่ท่านสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
อืม ครับ
โดยท่านสุวพันธ์ก็จะอ้างว่ายังไม่ได้รับรายละเอียดเพียงพอจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทีนี้มันก็จะมี2หน่วยงานที่ทำงานเหมือนกับรับลูกจากพุทธอิสระและก็คุณไพบูลย์นิติตะวันอยู่ก็คือ DSI กับ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่ง2หน่วยงานเนี่ยที่เวลาไปพูดที่ไหนก็ตามในคุณไพบูลย์นิติตะวันก็จะอ้างประจำว่า2หน่วยงานเนี่ยจะเป็นคนชี้มูล
อืม
ทำให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เนี่ยไม่ได้รับการเสนอชื่อเป็นสมเด็จพระสังฆราช
อืม
เหมือนกับมั่นใจมากก็แสดงว่าเขามี connection อยู่กับ2หน่วยงานนี้จริงๆครับ
อืม ครับ ก็นายกเป็นคนพูดอยู่เสมอไม่ใช่ฮะครม.ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาแล้วจะไปกลัวมวลชนทำไมฮะถ้ากฎหมายกำหนดไว้ว่าอย่างไรการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชตามราชประเพณีว่ากันยังไงพรบคณะสงฆ์ว่าอย่างไรก็ต้องว่าตามนั้นแล้วจะไปกลัวพวกกลุ่มประชาชนอะไรต่างๆทำไมในเมื่อตัวเองก็ยืนยันชัดเจนว่าทุกอย่างจะต้องเคารพกฎหมายเคารพกติกา
ก็นี่แหละผมก็ เราก็สังเกตนะสังเกตผ่านคุณจอมไปยังท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งโฆษกทั้งคณะรัฐบาลด้วยต้องบอกว่าผมเนี่ยมีเจตนาบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ต่อรัฐบาลเลยนะ
ครับ
ว่าบางทีเนี่ย สิ่งที่ท่านนายกพูดก็ดีหรือให้โฆษกโดยเฉพาะพลตรีสรรเสริญออกมาให้สัมภาษณ์ก็ดีเนี่ย เหมือนกับว่าท่านต้องการอยากจะให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีปองดองแต่ขณะเดียวกันเนี่ยท่านกลับออกมากล่าวหาโจมตี
อืม
ฝ่ายตรงข้าม บางทีกล่าวหาทุกช็อตแต่พอเขาออกมา
อืม
ชี้แจงพูดคุยบ้างเนี่ยท่านก็คิดว่าฝ่ายทางเนี่ยมาก่อกวนไม่ยอมรับ
อืม
อะไรเนี่ยมันก็จะสารพัดออกมาในลักษณะอย่างนี้
อืม
คือเหมือนกับว่าตัวเองทำได้แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามทำไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามแต่ฝ่ายอื่นทำไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้
อืม ครับ อืม
มันจึงกลายเป็นว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะเกิดความปองดองอย่างไง
อืม
มันเหมือนกับว่าคำว่าปองดองมันเหมือนกับเป็นข้ออ้างในการที่จะครองอำนาจไปเรื่อยๆอันนี้ผมขออนุญาตได้ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ฝากยังท่านนายกด้วยความหวังดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
ว่าถ้าเราจะดำเนินการกันอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีวันที่จะเกิด ความสมัครสมานสามัคคีสังคมไทยก็ไม่มีวันที่จะกลับคืนมาสู่สภาพอย่างเดิม
อืม
นอกจากสังคมไทยแล้วแม้แต่ทางศาสนจักรคือทางคณะสงฆ์เองเนี่ยก็กำลังจะเกิดปัญหากับทางอาณาจักรคือทางรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันก็จะยิ่งแยกออกไปขยายออกไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะ
อืม
พออีกทางคณะสงฆ์ซึ่งต้องการอยากจะแสดงออกเมื่อสังฆบิดรคือตอนนี้ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยถูกกล่าวหาย่ำยีจับจ้วงล่วงเกิน ผิดพรบคณะสงฆ์มาตรา 14 ทวิเนี่ย เขาก็อยากจะดำเนินการเรื่องนี้แต่ก็ถูก จับตาถูกเข้ามากีดกันถูกเข้ามาขัดขวางถูกเข้ามา หาว่า ต้องการจะทำให้เกิดความแตกแยกแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยด่าก็ได้ว่าก็ได้ตั้งเว็บไซต์อะไรประวัติศาสตร์โอ้โห
ครับ
สารพัดที่ใช้คำซึ่งมันเป็นคำที่มันค่อนข้างจะรุนแรงมาก
ครับ อืม
ทีนี้ผมก็ถามท่านนายกไปว่านายกเพียงแต่มีคนไปกล่าวหาท่านนิดๆหน่อยๆท่านยังไม่สบายใจท่านยังสั่งให้คนไป ดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลโน้นบุคคลนี้เลยผมอยู่ว่าเอ๊ะท่านเองเนี่ยทำไมมองผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชแล้วท่านยอมได้อย่างไร
อืม ครับ
ที่สังฆบิดรคือของคณะสงฆ์เนี่ยถูกกล่าวหาถูกกระทำย่ำยีถูกจับช่วงล่วงเกินทุกวันเนี่ยผมยังบอกว่าเอ๊ะท่านทนได้แต่ถ้าเป็นตัวท่านท่านกลับทนไม่ได้อันนี้คือเป็นสิ่ง
อืม ครับครับ
ที่คณะสงฆ์เองเนี่ย อึดอัดใจ
อืม
ลำบากใจ
ครับ
แต่ท่านก็ไม่อยากจะทำอะไรให้มันรุนแรงและเป็นการกระทำแล้วทำให้เกิดความวุ่นวาย
อืม
ต่อทางบ้านเมืองแล้วก็ เพิ่มเติมปัญหาให้มันมากกว่านี้
อืมครับ
อันนี้คือสิ่งที่คณะสงฆ์เองมีคุณูปการ
ครับ
และก็พยายามที่จะช่วยรัฐบาล
อืม
ด้วยซ้ำไป
ฮะ
ครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้
อาจารย์ ครับ อาจารย์มีการวิเคราะห์กันบอกว่าจริงๆเรื่องของปัญหาความล่าช้าหรือการที่สร้างปัญหาประเด็นเรื่องของสมเด็จพระสังฆราชขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเป้าหมายรองแต่เป้าหมายหลักคือการกำจัด อิทธิพลของธรรมกาย อาจารย์คิดว่าถ้าการกำจัดอิทธิพลของธรรมกายนำมาซึ่งความเสียหายนำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อคณะสงฆ์โดยรวมเพิ่มความแตกแยกขัดแย้งในสังคมไทยอย่างมากมายเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันคุ้มไหมครับ
ถ้า ถ้าเห็นว่าตอนนี้ทางบ้านเมืองใช่ไหม
อืม
เรื่องก็ไปเป็นเรื่องของคดีอาญาของท่านธรรมชโยเนี่ยนะ
ครับ
เรื่องของพุทธอิสระมันก็เป็นคดีอาญาควรจะแยกตรงนี้ออกไปแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเขาโยง
อืม
ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย นะครับโยงว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนกับธรรมชโยในฐานะที่เป็นศิษย์กับพระอุปัชฌาย์
ครับ
คือไม่ชอบ ธรรมชโยแล้วก็จะไม่ชอบหลวงพ่อวัดปากน้ำในฐานะที่เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย
อืม
ก็เลยพยายามขัด แข้งขัดขาหาทางที่จะสกัดกั้นทุกรูปแบบ
อืม อืมครับเพราะอย่างยิ่งโอเครัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐทั้งหลายเนี่ยเขาประเมินกันไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดเอามาปนกันแบบนี้เนี่ยหายนะมันจะมากขึ้นแล้วก็จะมากกว่าที่จะต้อง แล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลให้ธรรมกายเนี่ยลดอะไรลงไปเลยมันจะยิ่งทำให้เกิดความแตกแยกทำให้วิกฤตเกิดขึ้นมากไปอีกคณะสงฆ์ก็พังลงไปศาสนาในประเทศไทยก็กลายเป็นการแตกแยกขึ้นในส่วนของพุทธศาสนิกชนเนี่ย มันคิดกันไม่ออกเหรอฮะหรืออย่างไร
ผมว่าต้องให้สังคมแยกอย่างนี้นะคุณจอมนะว่า
อืม
ในวัดพระธรรมกายวัดพระธรรมกายก็คือวัดวัดหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม วัดหนึ่งวัดเนี่ยมันมีทั้งพระ มีทั้งเณร ที่อยู่ในนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะทีนี้ถ้าหากว่าผู้นำของวัดไม่ว่าจะเป็นวัดใดกระทำความผิดจะผิดกฎหมายอาญาแผ่นดินหรือจะผิดพระธรรมวินัยก็ควรจะต้องเป็นตัวบุคคลนั้น
ครับ
ไม่ควรจะเหมาทั้งวัดไง
อืม
ทีนี้ถ้าเหมาทั้งวัดเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถูกคือถ้าหน่วยงานหนึ่งนี่ใช่ไหม ผู้นำองค์กรกระทำความผิดแล้วก็เหมาเลยทั้งหมดเลยว่าจะต้องเผาองค์กรนั้นทิ้งทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถ้าโรงเรียนนั้นนะผอ.ทำผิดก็ต้องเผาบรรดานักเรียนครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ต้องผิดหมดอย่างนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องไง
ครับ มันเป็นทฤษฎีเดียวกันเป็นทฤษฎีใช่ครับ
มันจะต้องแยก มันแยก ครับ
ต้องแยกแต่ว่ามันเป็นทฤษฎีวิธีคิดในการกำจัดศัตรูของชนชั้นนำเนี่ยคล้ายๆกับวิธีการเดียวกันกับที่กำจัดคุณทักษิณนะฮะเผาทั้งประเทศไปเลยฮะ เผาบ้านทั้งหลังไปเลยแล้วก็จับหนูตัวเดียวคือคุณทักษิณเนี่ยจนกระทั่งทุกวันนี้บ้านวอดไปเรียบร้อยแล้วหนูก็ยังจับไม่ได้
ผมว่า ผมจะบอกว่าถ้าสังคมไทยก้าวไม่ข้ามตรงนี้เนี่ย
อืม
ยังมีวิธีคิดในลักษณะแบบนี้ มันก็จะยิ่งทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมันถอยหนักลงไป
อืมครับ
แล้วสภาพชีวิตของคนไทยก็จะยิ่ง ประสบชะตากรรมที่หนักไปมากกว่านี้
อืม ครับ คือใช่ครับ
ฉะนั้นผมจึงบอกว่ามันจะต้องก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องแยกออกไปให้ชัดเจน
อืม อืมใช่ต้องแยกถ้าอย่างนั้นอาจารย์พอจะทราบไหมครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังพุทธอิสระจริงๆในการที่จะกำจัดธรรมกายเนี่ยคนกลุ่มนั้นเนี่ยมัน
ว่า
หน้าตาเขาคือใครเป็นใครกลุ่มไหนอย่างไรพอจะรู้ไหมครับคณะสงฆ์เองวิเคราะห์กันออกไหมครับ
ผมว่ามันเหมือนกับเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝักสองฝ่ายนะ
อืม
ก็ถ้าจะเปรียบในสมัยพุทธกาลนะ ก็เหมือนกับพระเทวทัตอ่ะ
อืม
อย่างพระเทวทัตเนี่ยก็จะมีอำนาจรัฐในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าชาติศัตรูใช่ไหม
แล้วถ้าอย่างนั้นอาจารย์
ซึ่งยึดกลุ่ม ลูกศิษย์ของท่าน
อ่า
แล้วก็จะมีที่เป็นพระแล้วก็มีเป็นคฤหัสถ์ที่เห็นด้วยในแนวคิดของท่านก็ back up ท่านอยู่ตอนนั้นน่ะ
ครับครับทีนี้
ผมว่าในขณะนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า
อ่าทีนี้
มันมีใครอย่างไงบ้างเนี่ย
อ่าใช่
น่าจะพอจะมองกันออกอยู่นะแต่ว่าถ้าจะชี้กันว่า
คือ คือ
<laughs> อันนี้มันก็ <laughs> มันก็เป็นสิ่งยากอ่ะ
คือ คือจะมองว่า
ครับ
พุทธอิสระคือเทวทัตหรือว่าจริงๆแล้วเทวทัตไม่ใช่พุทธอิสระแต่เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังพุทธอิสระหรือเปล่า
<laughs> นี่ก็ทุกคนน่าจะพอมอ
<laughs> อ่าก็
งอ
ฮะก็คงอาจจะ
อกว่าอะไรเป็นอะไร
มองแล้วก็วิเคราะห์กันออกนะฮะอาจารย์
แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าสังคมไทยต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับคุณจอมครับ
อาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่ให้เกียรติพูดคุยนะครับก็เชื่อว่าการสัมภาษณ์กับผมครั้งนี้คงจะทำให้อาจารย์คงไม่เดือดร้อนนะฮะ
ครับ
<laughs> ก็
ไม่เป็นไรครับ
ยังไงก็ฝากบอกไปยัง
ยินดี ยินดีอยู่แล้วครับคุณจอมไม่เป็นไร
ฝากบอกไปยังคสชด้วยนะว่า ผมไม่ได้เกลียดบุคคลในคสชแต่ว่าเกลียดเรื่องของหรือไม่ยอมรับเรื่องของการใช้อำนาจที่ฉ้อฉลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติร่วมรายการอาจารย์ครับขอบพระคุณมากอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ด้วยความยินดีคุณจอมครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ